สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ บ่าวนิดกะ สีมาขายลำมันเนาะครับเนาะ ลำมันสำปะหลัง นะครับ พันธุ์เกษตรพันธุ์ใหม่ด้วยครับเนาะผลผลิตต่อไร่ต่อตันตอนนี้อยู่ที่ หก หกตันต่อไร่นะครับ พันธุ์นี้นะครับวัดแป้ง ได้แป้ง ถึงสามสิบนะครับ เมื่อเขาไปขายลงแป้งแล้วเขาสิได้พันธุ์นี้นะครับ ส่วน การส่งนะครับเนาะก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดสกลนคร นี่มุกดาหารแถวนี้นี่ สองพันสี่ร้อย ลำขึ้นไปนี่เขาสิส่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยวนะครับเนาะเพราะว่ามีรถบรรทุกใส่ได้ถึง สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลำนะครับเนาะ มื้อนี้ ผมกสิจุ่มไว้นี่ครับส่วนหนึ่งเป็นใครยังมาเบิงกับมาเบิงนะครับเนาะเป็นสินค้าแต่สินค้าจริงๆอยู่ที่ไร่มันสำปะหลัง นะครับส่วนเรื่องหัวบ่ต้องพูดถึงครับ สิพาไปเบิงหัวอยู่ นะครับมื้อนี้จุ่มไว้สักก้อน ลำมันเฮา กา ถ้าสนใจนะครับลำมันนี่ก็โทรมาข้างล่างนะครับเนาะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก ก็บอกว่าอยากได้พันธุ์ใดนะครับพื้นที่แบบใด ตอนนี้ก็ เดือนสิบ สิเข้าเดือนสิบเอ็ดแล้วฤดูการปลูก หกห้า หกสี่ทับหกห้าก็เริ่มเนาะครับฤดูการเก็บเกี่ยวหกสามทับหกสี่กำลังสีออกนะครับตอนนี้ปีนี้ราคามันกับแพงครับอยู่ที่ ถ้าบวัดแป้งกะสองบาทห้าสิบครับร้านมัน บ้านดอนสวรรค์บ้านผมนี่เนาะครับเนาะแต่ทางอื่นอาจจะถึงสองบาทแปดสิบทางโคราชทางร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ก็ ราคามันสำปะหลังปีนี้ขึ้นคักเป็นตะนายเนาะครับเนาะราคามันราคาลำมันก็สิขึ้นนำได้ครับ อืม ท่านว่า อยากได้พันธุ์อื่นเด้อยากได้อีกำรถฮักบ่เกษตรศาสตร์บ่ก็มีคือกันครับแต่ว่า อันนี้มันเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่นะครับและก็ เอ่อลำมันของเฮานี่เป็นลำมันที่สะอาดนะครับนะ บ่มีโรคราแป้ง นะครับเพราะว่า อันนี้ได้ขึ้นทะเบียนกับเกษตรกับเกษตรอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ในสวนของนายกัญญานี่นะครับหรือว่านางเพชรนี่เกษตรกรดีเด่นประจำตำบลอุ่มเม่าเฮานี่ครับปีนี้ก็มีลำมันให้ เอฟ ซี อยู่ประมาณแปดสิบไร่นะครับ คันคิดว่าก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ สองสามหมื่นลำละ นะครับเนาะแต่ว่า ก็โทรมาก่อนก็ได้ก่อน โทรมาทีหลังก็ได้ทีหลัง ก็บ่ให้ว่ากันนะครับถ้าว่ามาเอาเองนะครับค่าขนส่งก็สิบ่ได้จ่ายนะครับแต่ว่าถ้าให้ไปส่งกะ บวกค่าขนส่งตามระยะทาง เออ แต่ก็ ถ้าอยากได้ไว้ นะครับตอนนี้ก็ ลำมันมีพร้อมปลูกอยู่ประมาณ สามพัน ลำนะครับเนาะ ก็ถ้า เอฟ ซี ทักมากก็คือ จัดส่งให้ได้เลยตอนนี้นะครับ สามพัน ลำ ถามว่า สามพัน ลำลำจักบาทนะครับก็คือว่าแหละครับลำละสองบาทครับลำมันแต่ว่าสองบาทอยู่ขนาดนี้นะครับถ้าสูงหรือว่ายาวกว่านี้ ราคาของลำมันก็ขึ้นนำเนาะครับเนาะ นี่ครับ สิบเดือนนะครับ ก็ เป็นมันแปดสองคือผมว่าหันแหละ อันนี้ก็เป็นลำมันเนาะครับเนาะ ลำมันเกษตรพันธุ์ใหม่ <coughs> ก็เป็นสินค้าที่จะ ส่งให้ เอฟ ซี หั่นแหละครับ นะครับตอนนี้ก็เริ่ม ขุดแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ ปลูกเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะก็คือหมายความว่าถ้านับเป็นเดือนลาวนะครับ ปลูกเดือนสิบเอ็ด ปีหกสาม นะครับมันก็อยู่ที่ สิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะตอนนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว นะครับ ท่านไหนที่สนใจ ลำมันนะครับ ก็ ขายอยู่ครับลำละบาท ห้าสิบตังค์หนึ่งถึงสองบาทนะครับอยู่ที่ขนาดและก็ความยาว สินค้าก็มีอยู่ประมาณเกือบ แปดสิบไร่นะครับปีนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นหัวมันนะครับเนาะ นี่ครับหัวมันเกษตรพันธุ์ใหม่ ลำบัวสูงนะครับเบิ้งหัวมันครับเบิ้งหัวมัน นี่ครับนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ แทบ แทบสีบัวได้ฟันเลยบ่นี่ ออกจากตันแล้วครับเสียมือนี้นะ หาก็ออกสองรถนะครับอือ นี่ครับ นี่ก็ เอาขึ้นรถไปโลงแป้งบ่ ไปโรงแป้งวัดแป้งได้ประมาณเท่าไหร่นี่ฮะ สาวเจ็ดสาวแปดถือว่าแพงบ่สาวเจ็ดสาวแปดถือว่าสูงบ่ ได้กิโลจักเท่าไหร่ป่ะนี่ สองบาทเจ็ดสิบห้านะครับวัดแป้งมันอยู่ที่สิบเดือน นะครับนะ เดี๋ยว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 สิอันนั้นให้เบิ่งอยากให้โชว์เงาไม่ไม่ให้เบิ่งดูฮะ เงาใดก็ได้จะเงาแน่นี่นี่นี่ นี่ดึงขึ้นได้ปะ
โอ้เวียนดึงเลยเอามือเอามือดึงเจ็บเอว
เอออย่าดึงได้พ่อเอ้ย
นี่ครับนี่
พ่ออย่าเพชรนั่นน่ะยายังวะ
เด็ดยัด
นี่ครับนี่ เดี๋ยวจุย คุณอ่ะ เบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย เบิ่ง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 ของแท้ จักเดือน มันน่ะ สิบเดือนผู้ได้ขอยว่า ครับเมื่อนี้อันบ่าวไทยคาสิงัดให้เบิ่งจักจักเหงาเนาะครับเนาะวิธีการงัดก็บ่ยากครับนี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ครับนี่ พวกเนี่ยมันน่ะ เอฟ เก้าสิบสอง นะครับ เอฟ เก้าสิบสอง เอฟ เก้าสิบสอง ดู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 หัวมัน ดูดู นี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ เยี่ยม นี่ครับเป็นมันสำปะหลังของเราที่จะมาขายลำมื้อนี้นะครับเนาะ พันธุ์มันก็คือได้ซื้อมาแล้วครับเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่หรือว่า เอฟ เก้าสิบสอง นะครับ วัดปุ๋ยถามกับเสียหูแล้วว่า มันอยู่ที่สิบเดือนวัดแล้วได้เซาแปดถึงเซาเก้านะครับไปที่โรงงานแป้งตอนนี้ได้กิโลละสองบาทเจ็ดสิบ นะครับปีนี้มันเป็นราคานะครับนะเมื่อนี้ก็ออกแล้วสาม สามรถก็ประมาณสี่ตันกว่าๆไร่หนึ่งตกอยู่ที่กี่ละกี่ตันฮะ
เจ็ดตัน
เจ็ดตันนะครับหนึ่งไร่อยู่ที่เจ็ดตันนะครับมันยี่ห้อนี้ ก็ ลกหัวขึ้นให้เบิ้งบางอย่างนี่ก็โอเคนะครับเนาะ
เอาอีหล่าลงมาล่ะหัวมันมันสิถือลงมาแล้ว
สวยๆเลย นะครับลำมัน สำหรับผู้ที่จะสนใจลำมันนี่ฮะ
เงียนง่าย เงียนง่ายและมันน้อย
ลำมันกับบ่หลายนะครับเห็นบ่มัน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 ก็คือคล้ายๆว่าเอาบัมมันง่ายบ่มีงาบ่มีกิ่ง นะครับเนาะสินค้าของเฮาปีนี้ก็มีอยู่ประมาณแปดสิบไร่ นะครับสำหรับพื้นที่ใกล้ๆธาตุพนม มุกดาหารนี่ให้มารับเองแต่สำหรับพื้นที่ไกลนะครับก็ให้มารับ ถ้าให้ไปส่งสมัยว่าพิษก็คิดราคาส่งตามระยะทางแต่ใจจริงๆจะให้ เอฟ ซี แหละมาเอาเองเพราะว่า ผมนี่ทั้งขุดมันทั้งกรีดยางนะครับเนาะบ่มีเวลาไปส่ง เอฟ ซี ดอก นะครับถ้าอยากได้ลำมัน ปลูกฤดูกาลหกสี่นี่ก็ให้มาเอาเอง นะครับเนาะ ลำมันอยู่ที่ บาทห้าสิบถึงสองบาทนะครับอยู่ที่ความยาวมาฮอดสิมีไส้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าตัวนี้บาทห้าสิบตัวนี้สองบาทนะครับเนาะก็ มาเอาครับพื้นที่ก็อยู่ที่อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก นะครับตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ประมาณห้าหกพันลำแล้ว นะครับต้องการที่จะขายให้ เอฟ ซี ไปเห็ดพันธุ์นะครับรับรองถึงความสะอาดนะครับบ่มีลาแป้งบ่มีหยังนะครับเบื้องข้างหลังผมนี่ถือว่า อยู่ในเอ่อ เขาเรียกว่าอันสินค้าอยู่ในคุณสินค้าคุณภาพดีว่าง่ายๆครับมันนี่ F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  อย่างก็
เอฟเก้าสอง
F เก้าสอง นะครับก็อยากฝากไว้ นะครับ นี่ครับนี่เทแล้วเทแล้วจะเทแล้ว
เออ เออ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ